สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ บ่าวเฒ่าพามาตามตองวดครับแนวทางของปู่สำนักสงฆ์พี่น้อง งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะตอนนี้บ่าวเฒ่ากับอยู่วัดเด้อครับผมครับ พาท่านผู้ชมครับพาพี่พน้องครับมาตามตองวดครับ มาฟังมาเบิ่งน้ำกันว่าปู่สำนักสงฆ์จะให้แนวทางงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ตัวใดเนาะครับเนาะครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเป็นเพียงแนวทางครับงวดที่ผ่านมาครับ แนวทางของปู่สำนักสงฆ์ครับ ปูให้สองแปดห้านาะครับเนาะแปดห้าห้าแปดกับมาล่างครับเอางวดนี้ไปฟังไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเอา ครับ กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ้าวเจริญพร
ครับ สองแปดห้านาะปูเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะปู
เออเสาไปหาเลขเราเป็นเลขเรา
ค่ะ
เลขเราหาซื้อ
<laughs> ครับ
เลขเราซื้อก็บ่ได้เนาะ
เข้าเต็มเต็มเนาะค่ะปู่
อืม
<laughs> นี่ครับ งวดที่ผ่านมาครับปูให้สองแปดห้า ครับแปดห้าห้าแปดสองแปดแปดสองสองห้าสองปูก็บอกกลับไปน้ำเด้อครับ ครับกลับมาแปดห้าห้าแปดที่เนาะปู
อืม
<laughs>
หกหนึ่งก็มาอยู่แต่ผู้ใดตีเป็นก็เก้าหนึ่ง
อ่า เลขหกหนึ่งนี่
ค่ะ
ที่ปูให้หกหนึ่งหกศูนย์ โอ้หกกับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับเนาะเอาฝันตองงวดไปปูงวดเนี่ย
งวดนี้ฟันจำว่าได้บ่ได้
<laughs> หรือมาไว้ก่อนหมอปู
แต่แต่ว่า สิให้ เลขธูปเลย
<laughs> เลขถูกบ่ปู
อืม
อืม
มื้อเช้านี่เข้าไปในศาลาแล้ว
ครับ
ก็เลยไปจุดธูปเบิ่งมื้อเช้า
ครับ
มันก็เป็นมันคือโตจั่งซี้
เป็นจั่งใดค่ะ
เป็นจังไดปู
มันคือจั่งเป็นสี่เก้าเก้าจั่งซี้
สี่เก้าเก้า อืม อืม
ดาวมันก็ เลขฝันก็จั่งมาเว้านำก้นก็ได้ดอก
ครับ
มันบ่ทันได้ฝันมันยากงาน
ค่ะ
อืม
อยู่เดี๋ยวนี้เทิงยากงาน
ค่ะ
อ่า
คนตายอยู่
ครับปู
มันเลยบ่ทันได้ฝัน
อืม
อืม ก็เพิ่งไง หวยเพิ่งออกนะปูเนาะก็
เออว่าว่าเทิงคนตายเขาเจ้าคงต้องมาเผาบ้านนี่บ่ทันได้แล้วอยู่
ครับ อืม
โอ้บ่ค่ะ
มื้อนี้มื้อนี้เขาเจ้าก็มาเก็บดูอยู่
อืมครับปู
โอ้ค่ะ
มันก็เลยยากหลายอย่างหลายแนวทันได้ ใจมันเลยบ่ทันได้ฝัน <laughs> ฝันก็จำบ่ได้ได้
อ่า
ค่ะ
เอา
ได้แต่เลขทูบ
เอาเลขธูปไปเป็นแนวทางเบิ่งซะก่อนเนาะ
ครับปู
ค่ะ
อืม
อืม
แต่มัน มันก็มีสิทธิ์อยู่เดะล่ะ สี่เก้าเก้านี่ อาจมันสิเป็นเก้าสองตัวมันก็อาจสิเป็นสองเก้าก็ได้
อืม
ค่ะ
สี่สองเก้าก็ได้
สี่สองเก้าบ่ปู
เออ
อืม
ครับ
เพราะว่า
แต่ว่าปูอย่างที่บ่าวเถาว่านี่ซีไม่ยากแค่บางงวดที่แล้วบ่าวเถาก็ว่าซีบ่มา
มันต้องมาอยู่ตอนมันอาจสิมาหลักร้อยมื้อนั้นเด้
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็สองเก้านั่นเด้
ครับปู
อืม
สองเก้านี่มันอาจมันก็สิมา แต่ในความฝันมันก็ฝันคือจั่งจั่งใดล่ะ ก็ ฝันเป็นคลับคล้ายคลับคลาล่ะฝันว่าคือจั่งศูนย์นี่เขาเจ้าอยู่นี่ล่ะ
ครับปู
อืม
แต่ก็คิดมักอยู่เดะล่ะงวดนี้คันสี่บ่มาก็สิห้าศูนย์ซั้นตั่ว
อ๋อ <laughs> อ่าครับ
แต่เลขธูปก็บ่เป็นตาเชื่อดอกเลขธูปนี่จักเป็นใดปู่บ่มักจักเที่ยเว้ย
ปูว่ามาคุณบอลเลขถูกอืม
อือ มันเป็นมันล่ะบ่คือเลขแต่เก่าเราเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขแต่เก่าเราก็จั่งว่าไปหาเอาแป้งไปทาเอาจั่งซั้นมันยังไคอยู่อันนี้เลขธูปจักเขาสิเขียนมาจั่งใดเนาะ
อ่า อ่า
มันก็บ่มั่นใจปานใดล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ฝันนี่ท่านได้ฝันมันบ่ปู
ฝันอยู่แต่ว่าหั้นเป็นคลับคล้ายคลับคลาเด้อ
กับใครกับข้า
แต่ก็สิให้เลขฝันนี่ล่ะ
อ่าเอาให้เอาเลขฝันบ่
เอา ค่ะ
บ่เป็นเลขถูกมันปูเอาเลขฝัน
ว่าว่าเลขฝันนี่ล่ะ
อ่าเอาปูบอกเอาเลขฝันด้วยครับท่านผู้ชมครับฝันมาจังไดล่ะปูคือขับไข่ขับข้า
ฝันว่าคือจั่งรถคือเขาเอารถมาดันคันแทนานี่ล่ะว่าซั้นคือจั่งใดบุ
อ่า
ค่ะ
ครับ
เอารถรถไถมาดันคันแทนาแล้วสูนให้เขาว่าซั้นว่าซั้นเดะ
ครับปู
ว่ามันมาดันคันแทจั่งใดน้อบัดนี้ซุมนี้ซั้นดอกว่ามันก็เลยว่าจั่งว่ามันสิบ่มีศูนย์ซะบ่บัดนี้
อ่า <laughs> คือฝันเป็นศูนย์ศูนย์ติปู
ค่ะ
เออ
อืมครับศูนย์มักศูนย์ใดล่ะปู
มักนี่ล่ะห้าศูนย์นี่ล่ะ
หาศูนย์ละ หาศูนย์อ๋อครับก็จะเลยความฝันไปก่อนเนาะปูเนาะเดี๋ยวจังไดอ่าไกลมือ
เออใกล้ๆมื้อก็จั่ง
อ่า
บัดห่ามันมาฝันซ้ำอีก
หาฝันซ้ำ
ค่ะ
เอ้าแต่วันหนึ่งก็ยังฝันสองเที่ยพู้นเดะ
ค่ะ
ครับปู
ฝันว่าได้ไปยิงปืนสองเที่ยพู้นเดะสองคืนพู้นเดะ
ค่ะ โอ้
ครับ
สองขึ้นซ้อนเลยบ่ค่ะปู่
เออบัดนี้มาฝันใกล้ๆมื้อนั้นยังฝัน
อืม
ไอ้งวดที่แล้วนี่ปูฝันแม่นเด้ที่ตีเป็นสองแปดหาปูว่าฝันว่าได้ยิงปืน
ฝัน เออๆ
อ่ามันบ่ปูอืม
เออ ได้ยิงปืนสองนัด
อ่า
ค่ะ
บัดนี้มื้อรุ่นก็รอบรุ่นก็มาฝันว่าอั่นว่าแต่บ่แม่นเจ้าของยิงดอกก็ฝันเห็นปืนอีกว่าพอออกเขาเจ้าไปยิงปืนอีกเด้อบัดนี้
ครับ
ค่ะ
ก็พอออกสองคนแต่ว่าคือจั่งเขาเจ้าสิไปยิงนกจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
เอ้ากูจั่งยิงจั่งใดปืนสูจั่งใดคือจั่งยิงบ่นั่นไปมานกเลยบินหนีก่อนจ้อยสงสัยมันบ่ได้นกบินหนีนั่นล่ะ
ค่ะ
เบิ่งทรง
อืม
ก็เลยก็เลยว่าโอ้มันสิบ่เข้าแล้วบ่บอกไม่ออกไม่ออกก็ยังบ่ว่าบ่แม่นเหล้าบ่น้อว่าซั้นว่าเออเหล้าก็เหล้าตั่ว
ครับ
ค่ะ
โอ้จักเป็นจั่งใดดอกเนาะเลขก็ดายเนาะ
แม่นค่ะ
ซื้อยาก
แต่ว่าฝันนี่ฝันต้องงวดนี่ฝันคับค่ายคับค่ามันบ่ปู
เออฝันมันก็จำบ่อยากนั่นปานใดนะความหมายมัน
ครับ
ก็ว่ามันสิบ่ทันมาไวปานนี้เนาะ
<laughs>
ลางเที่ยก็
ก็เห็นปู่ฝันต่องวดคู่เที่ยวเนาะค่ะก็เลยมาเบิ่งว่าปู่ฝันต่องวดไปเนาะว่าซั่นก็เลยพากันเข้ามาเนาะค่ะ
ห่าลางเที่ยมันก็ นมันก็เป็นเป็นบางโอกาสตั่ว
ค่ะ
ห่าลางเที่ยมันก็อั่นคันช่วงเรามันอยู่ซื่อซื่อหลายมันก็ฝันดู๋อยู่
ครับ
ค่ะ
คันช่วงเรามันมีเวียกมีงานแหน่มันก็ติดงานติดหยังแหน่มันก็ฝันแหน่ก็คือจั่งไปฝันก็จำบ่ได้คันฝันจำบ่ได้มันบ่แม่นดอก
เอา
ค่ะ
ให้ปูเขียนให้เนาะครับเนาะหาเพิ่นไปหา
เออเอามาเอามา
ครับ
ค่ะ
ให้พิจารณาส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
ครับปู
อืม
เลขความฝันนะปูเนาะ
แม่น
ครับแต่ว่าเลขทูบนี่บ่มักแล้วมันบ่ปู
บ่บ่บ่มักดอก
อ่าครับผม
บ่มันบ่เคยออกเที่ยแม่นเลขธูปแหม
ครับปู
ค่ะ
อืม
เอ้านี่ล่ะปู่ว่าปู่ฝันจั่งซี้ล่ะ
เอา ครับปู
ในความคิดว่า
<laughs> เอา
นะ
ท่านผู้ชมนี่ครับปูเขียนให้แล้วครับเลขความฝันฝันต้องงวดปูว่าแต่ว่าขับข่ายขับค่าเด้อปู
ค่ะ
เออก็คล้ายแต่ว่ามันเป็นจั่งใดบุ
ว่าครับ อ่า
ค่ะอ่ะแล้วปูเน้นให้ตัวใดล่ะค่ะ ปูมักตัวใด
เน้นให้ไม่ออกมักเอาโลดเถาะ <laughs> บ่ว่าบ่ว่าเน้นล่ะ
<laughs> เอา เจ็ดหาศูนย์นะปูเนาะ
ค่ะ
แม่นแม่น
เจ็ดหาศูนย์หาศูนย์เจ็ดหาเจ็ดศูนย์กลับไปน้ำเด้อครับท่านผู้ชมครับบนล่างเนาะครับผมปูกะว่าอ่านี่แหละครับฝันขับข่ายขับค่าปูว่าเดี๋ยวไก่มือหรือจังใดจังมา
อืมจั่งมาตามอีกบัดห่า
จังมาตาม
ค่ะ
มันเออเออ
น้ำปูเพื่อฝัน
บัดห่าฝันซั้นซุเที่ยซั้นซุเที่ยก็คันให้แล้วก็แล้วเลยเดะล่ะเนาะแม่หมูเนาะ
แม่นค่ะ
อยู่นี่บ่เคยฝันซ้ำเดะคันฝันเออคันได้ก็คือได้โลด
ครับ หาปูฝันดีเนาะครับก็จะมาตามน้ำปูอีกอยู่ครับผม
ค่ะ
เออคันบ่ก็จั่งมาอีกก็ได้ดอกอือ
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ว่าใจมักตัวนี้ล่ะมักนี่ล่ะนี่ห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์นี่ล่ะ
หาศูนย์เจ็ดศูนย์อืม
ค่ะ
ตั้งความฝัน
อ่า ครับปู
ค่ะ
เอาไปเอาไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อน
เสียงเบิงนะครับเนาะเอา
ค่ะ
เออเออ
เขียนลาวไปเสียงฝัน
เออไปเสี่ยงฝันเบิ่งซะก่อน
เสียงฝันเบิงนะครับ
บ่แม่นเอาบ่แม่นเอาไปเสี่ยงฝันเอาไปเปรียบเทียบกับของแม่ออกเบิ่งนั่นล่ะ
ค่ะ
<laughs>
ถ้าแม่ออกฝันใกล้ๆกันกับของหลวงปู่
ครับ
ค่ะ
เออโอ้ยฝันคือกันตั่วกับของปู่ก็ดึกลงเบิ่งกันนะก็ว่าตั่ว
ค่ะ
เอาตามนี้เด้อครับท่านผู้ชมครับปูวาเอาเป็นเลขความฝันเนาะครับเนาะ
อืม
ครับปูก็เขียนให้เจ็ดห้าศูนย์ครับห้าศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ครับกลับไปน้ำเด้อครับบนล่างเอาคลิปนี้บ่าวเถาฝากไว้สำนีแหละครับผมครับขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนครับคลิปนี้บ่าวเถาสวัสดีครับ